Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Come learn to practice speak English มาเรียนฝึกพูดภาษาอังกฤษกันค่ะ Are you happy? คุณมีความสุขไหม I am very happy. ฉันมีความสุขมากๆ I'm not happy at all. ฉันไม่มีความสุขเลย Are you sure? คุณแน่ใจไหม I'm sure. ฉันแน่ใจ I'm not sure. ฉันไม่แน่ใจ Are you okay? คุณโอเคไหม I am okay. ฉันโอเค I am not okay. ฉันไม่โอเค Are you sad? คุณเศร้าหรือเปล่า Yes, I'm sad. ใช่ ฉันเศร้า No, I'm not sad. ไม่ ฉันไม่เศร้า Are you at home? คุณอยู่บ้านไหม Yes, I'm home. ใช่ ฉันอยู่บ้าน No, I'm not at home. ไม่ ฉันไม่อยู่บ้าน Are you done? คุณเสร็จแล้วหรือยัง Yes, I'm done. ใช่ ฉันเสร็จแล้ว No, I'm not finished yet. ไม่ ฉันยังไม่เสร็จ Are you full? คุณอิ่มไหม Yes, I'm full. ใช่ ฉันอิ่ม No, I'm not full. ไม่ ฉันไม่อิ่ม Are you angry? คุณโกรธหรือเปล่า Yes, I'm angry. ใช่ ฉันโกรธ No, I'm not angry. ไม่ ฉันไม่โกรธ Are you cold? คุณหนาวหรือเปล่า Yes, I'm cold. ใช่ ฉันหนาว No, I'm not cold. ไม่ ฉันไม่หนาว Are you excited? คุณตื่นเต้นไหม Yes, I'm excited. ใช่ ฉันตื่นเต้น No, I'm not excited. ไม่ ฉันไม่ตื่นเต้น Are you feeling well? คุณรู้สึกสบายดีไหม Yes, I feel fine. ใช่ ฉันรู้สึกสบายใจ No, I feel sick. ไม่ ฉันรู้สึกไม่สบาย Are you still there? คุณยังอยู่ที่นั่นไหม Yes, I'm still here. ใช่ ฉันยังอยู่ No, I'm not there anymore. ไม่ ฉันไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว Are you married? คุณแต่งงานหรือยัง I am not married. ฉันยังไม่แต่งงาน I am married. ฉันแต่งงานแล้ว Are you single? คุณโสดไหม I am single. ฉันโสด I'm not single. ฉันไม่โสด Are you serious? คุณจริงจังไหม I'm very serious. ฉันจริงจังมาก I'm not serious. ฉันไม่จริงจัง Are you drunk? คุณเมาหรือเปล่า Yes, I'm drunk. ใช่ ฉันเมา No, I'm not drunk. ไม่ ฉันไม่เมา Are you in love? คุณกำลังมีความรักใช่ไหม Are you in love in someone? คุณกำลังมีความรักอยู่กับใครหรือเปล่า Yes, I'm in love. ใช่ ฉันกำลังมีความรัก No, I don't have one. ไม่ ฉันไม่มี Are you outside? คุณอยู่ข้างนอกใช่ไหม Yes, I'm outside. ใช่ ฉันอยู่ข้างนอก No, I'm not outside. ไม่ ฉันไม่ได้อยู่ข้างนอก I'm inside. ฉันอยู่ข้างใน Who are you? คุณเป็นใคร I am your neighbor. ฉันเป็นเพื่อนบ้านของคุณ I am a police officer. ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ I am your friend. ฉันเป็นเพื่อนคุณ Are you working today? คุณทำงานไหมวันนี้ Yes, I'm working today. ใช่ วันนี้ฉันทำงาน No, I'm not working today. ไม่ วันนี้ฉันไม่ทำงาน Are you interested? คุณสนใจไหม I'm interested. ฉันสนใจ I am not interested. ฉันไม่สนใจ Are you hurt? คุณเจ็บไหม Yes, I'm hurt. ใช่ ฉันเจ็บ No, I'm not hurt. ไม่ ฉันไม่เจ็บ Are you crazy? คุณบ้าหรือเปล่า Yes, I'm crazy. ใช่ ฉันบ้า No, I'm not crazy. ไม่ ฉันไม่บ้า Are you sleepy? คุณง่วงนอนไหม Yes, I'm sleepy. ใช่ ฉันง่วงนอน No, I'm not sleepy yet. ไม่ ฉันไม่ง่วงนอน My mother. คุณแม่ของฉัน Hello, mother. สวัสดีค่ะ คุณแม่ My father. คุณพ่อของฉัน Hello, father. สวัสดีค่ะ คุณพ่อ I invite you to sit first. เชิญคุณนั่งก่อน Thank you. ขอบคุณค่ะ Where do you come from? คุณมาจากที่ไหน I am from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย What is your name? คุณชื่ออะไร My name is Nada. ฉันชื่อนาดา Your name is very beautiful. ชื่อคุณเพราะมาก Thank you very much. ขอบคุณมาก You are welcome. เชิญคุณตามสบาย Don't be considerate. ไม่ต้องเกรงใจ Think of this as your home. ให้คิดว่าที่นี่เป็นบ้านของคุณ I thank you. ฉันขอบคุณ I have to go. ฉันต้องไปแล้ว See you again in the evening. ไว้เจอกันใหม่ตอนเย็น Bye bye. ลาก่อน Are you waiting for someone? คุณรอใครอยู่หรือเปล่า I'm waiting for the car. ฉันรอรถอยู่ Can I wait too? ฉันรอด้วยได้ไหม Will you go with me? ไปกับฉันไหม I'm not going to, thank you. ไม่ไป ขอบคุณ Are you a student? คุณเป็นนักเรียนใช่ไหม Yes, I am a student. ใช่ ฉันเป็นนักเรียน No, I'm not a student. ไม่ ฉันไม่ใช่นักเรียน Are you a housewife? คุณเป็นแม่บ้านใช่ไหม Yes, I'm a housewife. ใช่ ฉันเป็นแม่บ้าน No, I'm not a housewife. ไม่ ฉันไม่ใช่แม่บ้าน How are you? คุณเป็นยังไง I am fine. ฉันสบายดี How do you feel? คุณรู้สึกอย่างไร I feel very good. ฉันรู้สึกดีมาก I feel bad. ฉันรู้สึกไม่ดี What can I help you with? ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้าง Can you pick up the phone for me? คุณหยิบโทรศัพท์ให้ฉันหน่อย Can you give me some water? คุณหยิบน้ำให้ฉันหน่อย Please close the car door for me. คุณปิดประตูรถให้ฉันหน่อย Today I would like to end the clip here. วันนี้ฉันขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip. คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for clicking follow. ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ